การแต่งตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถลงมือสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้ด้วยตัวเองในทุกทุกวันมันก่อนมีมีคนหนึ่งเขาคุยกับครูเคทเขาก็เป็นคนทำออนไลน์นี่แหละเขาก็หาสไตล์การแต่งตัวของตัวเองเขาบอกว่าแปลกมากที่เห็นครูเคทใส่เสื้อผ้าซ้ำๆแต่ไม่รู้สึกซ้ำนี่แหละภายในมันต้องแข็งแกร่งไงเออไม่ใช่แบบของมันต้องมีมันต้องมีแล้วนะมันต้องตามเราวิ่งตามกระแสสังคมจนเรารู้สึกว่าขาดแคลนมีเท่าไหร่ก็ไม่พอสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนกับพลังงานลบคือจริงๆแล้วครูเคทมาถึงจุดๆนี้ได้นะครูเคทเป็น artist เรียนดนตรีมา ยี่สิบ ปีดนตรีคลาสสิกดนตรีแจ๊สแล้วการแต่งตัวเนี่ยมันเหมือนเราเป็นนักดนตรีเราอยากเล่นเก่งใช่ไหมเราก็ต้องฝึกซ้อมคนเป็นเชฟเขาอยากจะทำอาหารเก่งเขาต้องออกไปชิมมาฝึกทำทำอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องชิมด้วยลองผิดลองถูกทิ้งไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่พวกเราเราเป็นศิลปินกันได้ไม่ว่าอาชีพพวกคุณอาจจะเป็นหมอเป็นอสังหาผู้รับเหมาเฮ้ยชีวิตเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่เราได้ขีดขีดเขียนเขียนวาดรูปหรือทำอะไรเกี่ยวกับศิลปะแต่จริงๆแล้วทุกคนเป็น artist ในตัวเองหมดการแต่งตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถลงมือสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้ด้วยตัวเองในทุกทุกวันแล้วทุกคนลองคิดดูดิมีวันไหนที่คุณไม่แต่งตัวป่ะปีหนึ่งอะคุณน่ะได้ฝึกกี่วันฝึกเยอะกว่านักดนตรีอีกนะเพราะฉะนั้นฝึกมองให้มันเป็นศิลปะแล้วเรากำลังสร้างสรรค์สิ่งนี้ลงบนเรือนร่างของเราเวนไดเออร์คือกูรูความสำเร็จของระดับโลกที่ทั่วโลกยอมรับบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มที่จะตั้งใจที่จะใช้ชีวิตนี้ด้วยเนื้อแท้ของตัวเองความเป็นตัวตนของตัวเองนั่นแหละคุณกำลัง release energy ที่เป็นพลังลบๆออกจากชีวิตเอาพลังงานที่มันไม่ใช่ออกจากชีวิตเรา struggle มาเยอะแยะเพราะว่าอะไรเราเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นเข้ามาใส่ในชีวิตเยอะเพราะคำพูดคนนู้นคนนี้คนนั้นมาตรฐานสังคม beauty standard เอ่ยอะไรเอ่ยโอเคเนี่ยคัดกรองไว้ทุกคนแล้วฉันจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่เติบโตไปเรื่อยๆต้นไม้ใหญ่วันหนึ่งเราก็จะให้ร่มเงากับคนอื่นได้นี่คือ the best version แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร